ธุรกิจแฟรนไชส์ทาง Vcommerce สามารถทำให้ได้ตั้งแต่การวิจัยตลาดว่าสินค้าของคุณณปัจจุบันควรทำเป็นแฟรนไชส์เป็นเมนูไหน และเรามี อาร์ แอนด์ ดี เป็นของตัวเองที่จะช่วยทำสูตรของคุณให้ออกมาได้เปรียบและตอบโจทย์ตลาดได้ ในเรื่องของเมนูการตั้งราคา เราก็สามารถช่วยวิเคราะห์ให้ท่านได้ช่วยเช่นกัน หลังจากนั้นทางเราก็จะดูเรื่องของการเปิดร้าน การออกแบบ packaging เรื่อง branding เรื่อง location เรื่องต้นทุนของแต่ละสาขา จนทำให้ร้านร้านที่คุณเปิดเนี่ยน่าสนใจ จากนั้นเราก็จะวางแผนเรื่องการหา partner ต่างๆ นานาให้กับคุณได้ แล้วก็ช่วยดูว่าแต่ละเมนูของคุณเนี่ย ควรตั้งราคาเท่าไหร่ นอกจากที่เราออกแบบโลโก้ packaging ตั้งชื่อให้แล้ว เราสามารถ คิดวิเคราะห์และทำสรุปสูตรของคุณให้เป็นของคุณเองได้เลยทันที เรื่องของการตลาดออนไลน์ เราดูตั้งแต่การเรื่องของการถ่ายรูปเมนู สร้างความน่าสนใจ หรือบางเจ้าให้เราตั้งชื่อเมนูใหม่ เราก็สามารถทำได้ แล้วก็การวางแผนยิง ad ใน location ข้างเคียง หรือ location ที่ไม่ได้อยู่ข้างเคียง เพื่อดึงลูกค้าต่างถิ่นเข้ามา เราก็สามารถวางแผนตรงนั้นได้เช่นกัน ในภาพการตลาดของแฟรนไชส์คุณที่ทำให้น่าสนใจ เราสามารถทำได้ตั้งแต่รูปสินค้า รูปเมนู หรือรูปหน้าร้านของท่าน ที่น่าสนใจอาจจะเป็นรูปภาพ เป็นวิดีโอ หรือไลฟ์ต่างๆ นานา แล้วก็สามารถหยิบไปยิง ad ได้ทุกแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น TikTok Instagram หรือใน Facebook หรือใน YouTube ต่างๆ นานาสามารถทำได้ และช่วยดูแลเรื่อง Influencer Marketing ให้ท่านได้ด้วย รวมถึงการหา Influencer ติดต่อเข้ามารีวิว เราก็สามารถทำได้ หรือจะคิดคอนเทนต์เพื่อขึ้นในโซเชียลมีเดียของท่าน ในเรื่องของคอนเทนต์ที่เราทำเนี่ย เราทำตั้งแต่ถ่าย pack shot หรือถ่ายรูปรีวิว ถ่ายรูปหน้าร้าน ทำเป็นวิดีโอ หรือไลฟ์สามารถทำได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะทำกิจกรรมทางการตลาดรูปแบบไหน เราจัดการให้ได้ทั้งหมด ก็สามารถดูแลโซเชียลมีเดียของท่านได้ทั้งหมด เพื่อทำให้ร้านของท่านเนี่ย connect และมี community กับตัวลูกค้าต่อไป หลาย ๆ ร้านอยากทำ personal branding เจ้าของร้านอยากทำ personal branding อยากทำ mascot branding เราก็สามารถเล่าเรื่องแบรนด์ผ่าน mascot ได้เช่นกันทำ personal branding ให้กับเจ้าของร้านหรือตัวแทนของร้านบางคนที่จะทำให้ตัวร้านของคุณน่าสนใจมากขึ้นได้เช่นกัน หรือแม้แต่ขยายสาขาไปที่อื่น หรือวางแผนที่จะเข้าห้าง หรือวางแผนที่จะเปิดร้านที่ต่างประเทศ เราก็สามารถช่วยให้คำปรึกษาได้เช่นกัน แล้วก็ดูแลเรื่องของการคิดเงื่อนไขสัญญา ร่างสัญญา หรือแม้แต่โปรโมทในการหาแฟรนไชส์ให้กับท่าน หรือการสกรีนตัวแฟรนไชส์หรือแม้แต่หลาย ๆ เคสก็ให้เราปิด ลูกค้าแฟรนไชส์ให้ได้เลยนะครับ แล้วก็วางแผนเพื่อขยายสาขาไปที่อื่น ๆ รวมถึงการบริหารจัดการคลังหลังบ้าน แล้วก็ตอบแชทให้ได้เช่นกัน บริหารจัดการคลังสินค้าให้กับท่านได้อย่างครบวงจรครับ